สวัสดีครับ ผมสุภชัยจันทองทิพย์นักศึกษากายภาพบำบัดชั้นปีที่ สาม วันนี้จะมาให้ความรู้บทความงานวิจัยในหัวข้อ ผลของการรักษาด้วยธาราบำบัดในผู้ป่วยที่มีการปวดหลังส่วนล่างเรื้อรัง หรือ Effect of Hydrotherapy on Chronic Pain in the Lumbar Region ของคุณมาริยาแกมาติโกวา Chronic Low Back Pain หรือการปวดหลังส่วนล่างเรื้อรังนะครับ คือมีอาการปวดหลังกล้ามเนื้อหลังตึง มีอาการหลังแข็งครับในตำแหน่งตั้งแต่ชายโครงไปถึงส่วนล่างของแก้มก้น โดยบางกรณีครับจะมีอาการร่วมกับอาการปวดร้าวลงไปที่ขาครับ ซึ่งระยะเวลาที่จะเป็นอาการปวดหลังส่วนล่างเรื้อรังได้ต้องมีอาการอย่างน้อยต่อเนื่องมากกว่า สาม เดือนครับ วัตถุประสงค์ของการศึกษานะครับ เพื่อพัฒนาและศึกษาประสิทธิผลของวิธีการและอัลกอริทึม โดยใช้การรักษาบำบัดด้วยแม่เหล็กไฟฟ้าเฉพาะทางร่วมกับ Water Jet Massage เพื่อเร่งกระบวนการฟื้นฟูในนักกีฬาและผู้ที่ไม่ใช่นักกีฬาที่มีการปวดหลังส่วนล่างเรื้อรังครับ โดย Magnetotherapy คือการรักษาด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ จะเป็นการให้กระตุ้นการกระแสไฟฟ้าความถี่ต่ำครับ เพื่อกระตุ้นการทำงานของเซลล์ในร่างกายมนุษย์ และ Water Jet Massage ครับ เป็นระบบการนวดด้วยหัวฉีดน้ำแรงดันสูงครับ สมมติฐานของผลการศึกษานะครับ คือผลของ Magnetotherapy หรือ Hydromassage สามารถลดช่วยอาการปวดหลังส่วนล่าง ลดอาการชาปวดร้าวลงขา ลดอาการแข็งเกร็งของกล้ามเนื้อ Paravertebral และเพิ่มมุมการเคลื่อนไหวของกระดูกสันหลังส่วนเอวและสะโพกครับ วิธีการศึกษาครับ เราจะมีจำนวนอาสาสมัครเข้าร่วมงานวิจัยทั้งหมด สามสิบ คน โดยแบ่งเป็นกลุ่มแรกที่เป็นนักกีฬา สิบห้า คน และกลุ่มที่สองไม่ใช่นักกีฬา สิบห้า คนครับ โดยอาสาสมัครทั้งสองกลุ่มนะครับรวมมีอาการปวดหลังส่วนล่างเรื้อรังทั้งหมด โดยจะทำการทดสอบก่อนและหลังทำกายภาพบำบัด หนึ่ง เดือน โดยวัดความเจ็บปวดด้วย Visual Analog Scale และ Luggage Test สำหรับ Neurodynamic ของ Sciatic Nerve ครับ พยาธิสภาพที่เหมาะสมกับการให้โปรแกรมนะครับ มีการปวดที่บริเวณหลังส่วนล่าง มีการปวดชาร้าวลงขา กล้ามเนื้อ paravertebral หดเกร็งครับ จำกัดช่วงมุมการเคลื่อนไหวบริเวณกระดูกสันหลังส่วนเอว และมีพยาธิสภาพที่ระยางส่วนล่างครับ ข้อห้ามการให้โปรแกรมการรักษานะครับ ต้องมีปัญหาทางระบบประสาทระยะเฉียบพลัน มีกระบวนการอักเสบในระยะเฉียบพลันครับ มีไข้ เนื้องอก มีปัญหาโรคหัวใจครับ ริ่มเลือดอุดตัน อาการลมชักหน้ามืด มีการตั้งครรภ์และมีแผลติดเชื้อครับ ต่อไปครับวิธีการดำเนินการนะครับ เราจะใช้วิธีการรักษาในระยะเวลาทั้งหมด สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีครับ ขั้นตอนแรกครับจะลงแช่น้ำ ห้า นาที โดยอุณหภูมิของน้ำนะครับอยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ สอง ครับ ลงไปในน้ำแล้วเปิดเครื่อง Water Jet Massage จำนวน ยี่สิบสี่ เครื่องนะครับ โดยจะเริ่มจากแรงดัน ศูนย์จุดห้า ไปจนถึง สอง ความดันบรรยากาศนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ใช้เวลา สิบ นาที ซึ่งจะเปิด ห้า นาทีก่อนทำการรักษาและหลังทำการรักษา Magnetotherapy อีก ห้า นาทีครับ ต่อไปครับรักษาด้วย magnetotherapy คือการรักษาด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นระยะเวลา สิบห้า นาที โดยใช้ สอง ขั้วครับไบโพล่าสี่เหลี่ยมและไบโพล่าไซนัส เปิดความถี่ระยะเวลาตามข้อมูลรายละเอียดด้านล่างนี้เลยครับ ต่อไปขั้นตอนที่ สี่ ครับ ให้โปรแกรมการรักษา สาม วันต่อสัปดาห์ระยะเวลา หนึ่ง เดือนครับ และหลีกเลี่ยงการรักษาในช่วงเย็นเพราะอาจส่งผลในเรื่องของการนอนและการขับปัสสาวะครับ ผลการศึกษานะครับจะเห็นได้ว่าระดับความเจ็บปวดในกลุ่มนักกีฬาและกลุ่มไม่ใช่นักกีฬานะครับ จะมีระดับความเจ็บปวดที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ในวันแรกของการรักษาและ สามสิบ วันหลังการรักษาจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด ต่อไปครับ Ratchet Test หรือการตรวจช่วงมุมการเคลื่อนไหวของการงอสะโพกนะครับ โดยจะเห็นได้ว่าสีขาวนะครับ คือมีอาการร้าวลงขา โทษทีครับ ไม่มีอาการร้าวลงขา และสีดำครับ มีอาการร้าวลงขา จะเห็นได้ว่าในวันแรกและ สามสิบ วันหลังนะครับ ช่วงมุมการเคลื่อนไหวจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ ต่อไปครับสรุปผลจะเห็นได้ว่าวิธีการรักษาที่พัฒนาขึ้นโดยใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าบำบัดเฉพาะทางร่วมกับไฮโดรมัสซาจสำหรับผู้ป่วยที่มีการปวดหลังส่วนล่างเรื้อรังในกลุ่มนักกีฬาและผู้ไม่ใช่นักกีฬานะครับ ส่งผลให้พารามิเตอร์ที่ศึกษาดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ คือลดความเจ็บปวด ปรับปรุง neurodynamic ของ sciatic nerve เพิ่มมุมการเคลื่อนไหวของข้อสะโพก ลดการแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ paravertebral ในบริเวณหลังส่วนล่าง ทั้งสองกลุ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับ ก็วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ